หลวงปู่มาอยู่ถ้ำนี้กี่ปีแล้วหลวงปู่ฮะ
พ.ศ. 51นะโยมมาอยู่นี่
51อยู่นี่ตรงนี้เดิมทีมันเป็นอะไรหลวงปู่ฮะ
เป็นวัดล้าง
วัดล้าง
ที่สงฆ์ล้างไม่มีพระสงฆ์ท่านอยู่
อ๋อ
เพราะว่าเป็นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยว่างั้นเลย
อ๋อ อ๋อ
เป็นวัดล้างที่ ครูบาอาจารย์ถ้าไม่ตรงไม่เที่ยงจริงๆอยู่ไม่ได้
อ๋อ
ครับ
ฮะ ตอนแรกเนี่ยที่มาหลวงปู่มาเนี่ย อะไรนำพาหลวงปู่มาฮะ
มีญาติโยมเขาไปเห็นตอนนั้นหลวงปู่อยู่ทาง เขาพระวิหาร
อ่าฮะ
เขาไปเห็นเขาบอกว่าเอ๊ะ อยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้วไปต้องไปอยู่ทางบ้านเรามีญาติโยมเคยรู้จักเขาก็ดึงมาเลยเฉยๆแต่พอมาเห็นปุ๊บเราก็นึกว่าเอ๊ะตรงนี้มันเคยมาตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างนี้นะ
อืม โอ
ก็งง้อยู่
อืม
มันคล้ายๆเคยมาก่อน
คล้ายๆเคยมา
สงสัยจะมาในความฝันในนิมิตมันเป็นที่รกร้างเลยนะไม่มี
อืม อืม
พระอยู่หลายปีนะ10 กว่าปี20 ปีนะเป็นวัดร้างนะ
อืมไม่มีพระอยู่
ไม่มีพระอยู่เลย
แต่ว่าเคยเป็นวัดมาก่อน
เคยเป็นวัดวัดนี้เขาสร้างตั้งแต่พ.ศ. 2513-14 นะ
อ๋อ
พอดีพระเจ้าว่าท่านมรณภาพ ก็เลย
อ๋อ ฮะ
พระมาอยู่ไม่ได้
อ๋อทำไมอยู่ไม่ได้ฮะ
ไม่รู้เป็นไง ไม่รู้เพราะว่ามันที่มันเข็ดมากที่มันแรงกับที่เขาแรงถ้ามาไม่ปฏิบัติ
อ๋อ โอ
ไม่อะไรหน่อยทำออกนอกรีตนอกทางจะอยู่ไม่ได้เลย
้ อ๋อ อยู่ไม่ได้เลย
แหกพรรษากันทั้งนั้นเลยนะ
อ๋อ
หลายสิบรูปที่มาเนี่ยกว่าจะมาถึงเรา
อืม อืมตามตำนานเดิมหรือประวัติเดิมของที่นี่เขาว่าไว้ยังไงครับปู่
มัน เป็นบ้านเก่าเมืองเก่าอยู่นะเพราะว่า
ครับ
เป็นครั้งหลายพันปีมาแล้วมั้งได้ยินตามที่นิมิตนะ
อืมฮึ
มันเป็นบ้านเก่าเมืองเก่าเป็นวัดล้างเมืองร้าง มันถึงดูเป็นโขดหินโขดอะไรทำนองนี้
อืม
มันเป็นที่เจ้าที่เจ้าภูมิเจ้าปู่เจ้าฟ้าเรืองเดช ท่านจะขึ้นมาจากเมืองลาวมาตั้งถิ่นฐานบ้านช่องนี้
อืม อ๋อ
สมัยนั้นเดี๋ยวนี้ท่านก็เป็นเจ้าภูมิอยู่นี่
อ๋อ อ๋อ
อาตมาสงสัยจะเป็นลูกเป็นหลานท่านหรือเปล่าก็ไม่รู้ถึงมาอยู่ได้
อยู่ได้อืม
ตอนมาแรกๆนี่โยมว่าถ้าเก่งจริงก็อยู่ไปเขาไม่ได้นิมนต์เลยนะ
อ๋อ อ๋อ
ไม่ได้นิมนต์ให้อยู่เลย
ฮะฮะ
มา ได้3 วัน 3 วันก็เข้าพรรษา
อืม
วันเข้าพรรษายังไปบิณฑบาตเฉยอยู่นะ
อือฮึ
โยมเขาเห็นเขาบอกเอ้ยไม่ต้องแล้วหลวงพ่อ ครับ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 วันนี้ตักบาตรเขาว่า
ครับ อ๋อ
ญาติโยมไม่รู้ว่ามาอยู่
อืม
ครับเลยนิมนต์กลับมา ถ้าเก่งจริงก็อยู่ไปเขาว่า
อืม
จะคอยดูเขาว่าแล้วก็ไม่เก่งแต่ก็เราไปตาม
อ๋อ อืม
ไอ้ธรรมเนียมของเราตามประเพณีตามที่เราเคยปฏิบัติมาไม่ไปลบหลู่ใคร
ครับ
กับเจ้าที่เจ้าภูมิเราก็ให้การเคารพนับถือซึ่งกันและกัน ให้เกียรติพูดง่ายๆเราไม่ไปลบหลู่ท่านท่านก็ไม่ลบหลู่เราอาศัยซึ่งกันและกันกรวดน้ำหยดท่าให้กัน
อืม ครับ
เวลาไหว้พระสวดมนต์เสร็จก็กรวดน้ำให้เจ้าที่เจ้าทาง
อืม อืม
เจ้ากรรมนายเวรเขาอยู่เย็นเป็นสุขก็เลยอยู่ได้
จุดที่หลวงปู่อยู่เนี่ยมันเป็นหินคล้ายๆเหมือนเป็น ชะโงกออกมาเนี่ยตรงนี้เดิมมีศาลามีอะไรแบบนี้ไหมฮะ
ไม่มันมีเทิบไม้หน่อยหนึ่ง มีเทิบข้างหน้าหน่อยหนึ่งแต่ข้างๆไม่มีหรอก ก็เป็นพื้นดินน่ะก็มีพระพุทธรูปองค์เดียวองค์ใหญ่นี่
อ๋อแต่เป็นหินที่ยื่นออกมาคล้ายๆหน้าผาก็กันแดดกันฝนแค่นี้เองแต่ว่าพอหลวงปู่มาอยู่ถึงจะมาทำหลังคาทำอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ก็อยู่ เช่นนี้ มาทำนี่ใหม่มาบูรณะใหม่
อ๋อ
บูรณะอยู่
ฮะก็เลยกลายมาเป็นกุฏิ
เป็นกุฏิแต่ข้างหน้าก็ต้อนรับญาติโยม
อ๋อแล้วก็ อ๋อปฏิบัติธรรมอยู่ในนี้
นี่ใช่
อ๋อ ครับนะอยู่ในนี้เนี่ยหลวงปู่ตอนมาอยู่ครั้งแรกมีการ ฝันนิมิตไปอะไรไหมฮะ
หลายๆอย่างอยู่
เหรอฮะ
แล้วก็เจ้าที่เจ้าภูมิเขานี่ ญาติโยมมาเล่นด้วยมาเที่ยวมาคุยมาสนทนาด้วยกลางคืนเนี่ย ถ้าถึงเวลาไหว้พระญาติโยมไม่กลับหรือไม่ไหว้พระด้วยไม่ได้
ไม่ได้
งูเจ้าที่ท่านมามีครั้งหนึ่งนั่งคุยกันเนี่ยงูเจ้าที่เข้ามาถึงกลาง
โอ้มีงู
สามเหลี่ยม
อ๋อฮะ
ตัวยาวเป็นวาสองวาเข้ามาเนี่ยร้องไปคนละทิศละทาง
อ๋อ อืมแล้วตอนหลวงปู่มาอยู่เนี่ย มีไฟยัง
ไม่มีไม่มี
ปัจจุบันมีไหมฮะ
อะ
ปัจจุบันมีไฟ
มี ตอนที่มาเขาก็มีอยู่หรอกแต่ว่าอะไรอะไรมันก็ล้างไป
ตอน มันใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้
อ๋อ
มันใช้ไม่ได้
หลวงปู่ก็ใช้
เราก็มาทำเอาใหม่หมด
ตอนแรกก็ใช้เทียนกันอยู่
ใช่มาใช้เตียงกัน
แล้วก่อนจะมาถึงไฟฟ้า หลวงปู่ก็พัฒนา
ค่อยๆทำไปทีละนิดทีละหน่อย
อ๋อ
แต่ก็ไม่ทำมากทำพออยู่ได้
อ๋อ
ไม่เอาใหญ่โตมาก
พื้นที่วัดเราประมาณเท่าไหร่ฮะตรงนี้มา
นู่นเนี่ยถึงปากทางเข้ามานั่น
อ๋อจริงๆถึงปากทางเลยเหรอฮะ
ตรงนี้แหละตรง
อ๋อ
รั้วไปเนี่ย
อ๋อ
ใช่หมดเลยฝั่งซ้ายเลย
ใช่หมดเลย
ใช่
อืม
แต่มันเป็นที่ของสาธารณประโยชน์หมู่บ้านก็อยู่
อ่าฮะแต่เราก็ดูแล
ไม่ใช่ ดูแล
ดูแล
มันยังไม่เป็นวัดที่สมบูรณ์
อืม
ต้องได้ดิ้นรนอีกหลายอย่างอยู่
อ๋อ อ๋อฮะ
ทางที่จริงทางสำนักพุทธเขาก็อยากให้ ตั้งเป็นวัดอยู่เขากำลังจะดำเนินการอยู่
อ๋อต้องขอเป็นวัดให้สมบูรณ์ก่อนแต่ตรงนี้ก็เป็นที่พึ่งของชาวบ้านชาวบ้านก็มาทำบุญ
ช่วงนี้ ใช่ ใช่ มาทำบุญ
นะ ทำบุญที่นี่
ใช่
อ๋อ
ชาวบ้านเขาก็มาทำบุญมาเจ็บไข้ได้ป่วยยังไงบ้างบางทีทางเลือกที่สองที่สาม
อืม
ประมาณนั้น
ครับอืม
ช่วยญาติช่วยโยมช่วยได้เท่าไหร่เราก็ช่วยไปตามกำลังเราทำได้เป็นที่พึ่งทั้งทางกายทางใจว่างั้นเถอะ
อืม อืม อ่า
ก็อยู่ที่นั่น
ชาวบ้านตอนนี้มาปรึกษากันเรื่องอะไรบ้าง
ก็ดีทุกอย่าง
ฮะ
หลายๆเรื่องเป็นอะไรมีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยว
ก็มาหา
ความเจ็บความป่วยใช่มานี่
หลวงปู่ช่วยอะไรเขาได้บ้าง
ก็ตามต้องดูสถานะ
อ่าฮะ
เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วมีวิธีรักษาไหมหรือยังไงไหมอย่างนี้ยังไม่คิดนี่ก่อนญาติโยมจะมานี่ก็มี
อืม
ญาติโยมทาง ถ้ำปล่องกันทางไงเขาก็พากันมา พ่ออยู่เฉยๆเขาก็แน่นหน้าอก แน่นหน้าอกแล้วก็
อืม
วูบไปเอาไปส่งโรงพยาบาล
ครับ อืม
แต่เขาก็มีสติมีอะไรอยู่เขาก็มาหา
อืม
ตามที่หลวงปู่ดู มันก็จะเป็นพวกเจ้ากรรมนายเวร
อ๋อ
เขาไปตัดที่ตัดทางตัดไร่นะตัดต้นไม้ป่า
อ๋อฮะ อืม
ตัดทางแล้วเขาไม่บอกเจ้าที่เจ้าภูมิเขามันก็เลยไปชนกันตรงนั้น
อืม อ๋อ อืมฮะ
เราก็ต้องแก้นี่ก็เป็นความเชื่ออีกทางหนึ่ง
อืมฮะ
หลวงปู่บอกเขาว่า ไม่เกิน2 วันก็ได้ออกมาแล้ว เขาไม่เอาถึงตายแต่ยังไม่ตาย
อืม
ต้องแก้ไข ทำนองนี้เราสร้างไสยศาสตร์ดูด้วยนะทางหมอด้วย
ครับ
หลายๆอย่าง
ตอนนี้หลวงปู่ทำอะไรไปได้บ้างแล้วฮะที่วัดเราพัฒนาไปอะไรไปได้บ้าง
กำลังเริ่มอยู่อย่างนี้แหละแค่เห็นก็ทำห้องน้ำก็มาได้หลังคาเรานี่แหละสบายใจหน่อย <laughs>
อ๋อฮะ ก็มีศาลาที่มีหลังคาหน่อยแล้วก็ตอนนี้ก็ทำห้องน้ำ
ใช่ใช่
แล้วหลวงปู่จะทำอะไรต่ออีกไหมฮะ
หลวงพี่ท่านบอกกพาญาติโยมมาทำ ศาลากลางน้ำ
ศาลากลางน้ำ
ตรงสระ
อ๋อที่เป็นบ่อที่เพจอภัยทานจะเป็นศาลากลางน้ำอยู่ตรงนั้น
เราเนี่ยตรงบ่อ ใช่ใช่
เห็นน้ำลดแล้วน้ำจะขึ้นไหมฮะหรือน้ำอยู่
มันก็อยู่แค่นั้นเนี่ย
อ๋อ
ไม่ลดกว่านี้
ไม่ลดกว่านี้แต่ก็จะทำศาลากลางน้ำเพื่ออะไรฮะ
ใช่ ไอ้มันศาลากลางน้ำนี่พูดง่ายๆพวกภาษาบ้านเราเขาจะว่าเรียกว่าสิมน้ำเราจะใช้บวชใช้อะไรได้นะทำกิจทางสงฆ์ลงอุโบสถลงอะไรอย่างนี้
สิมน้ำอ๋อ อ๋อ อ๋อฮะ
เป็นการบวชการอะไรอันนี้ก็ได้
อ่า อ๋อ
เป็นที่สังฆกรรมของพระ
อ่า
ในจุดนี้
สิม อ๋อ
สิมน้ำ
จะทำกลางน้ำต้องใช้งบสักเท่าไหร่หลวงปู่
รู้ไหมจะว่า 2-3 แสนได้อยู่หรือมั้ง
เหรอเอาแค่นั้น
ไม่ทำมากไม่ทำมากไม่เอาหรูหราไม่เอาหรูหรามาก
อ๋อไม่เอาใหญ่ อ๋อ
ก็บรรจุพระได้สัก 20-30 รูป
อ๋อครับ
เวลาทำสังฆกรรมเรามันบ้านนอกใช่ไหมล่ะคงไม่มีพระมาเป็นร้อยหรอก
อืม อืม อืม
แต่ก็ไม่แน่นะเวลาตอน
อ่า หลวงปู่ตอนเนี้ยผู้คนมีปัญหาด้านการเงินบ้างด้านครอบครัวบ้างหลวงปู่จะแนะนำเขายังไงฮะ
ด้านครอบครัวก็ต้องคอยแนะนำว่า เราต้องแคร์ความรู้สึกของกันและกันผัวเมีย
อ๋อครับ
ต้องแคร์กัน
อืม ฮะ
เชื่อกันมีศรัทธาเชื่อกันแล้วมีความซื่อสัตย์ต่อกันอย่าไปฟังคนอื่นให้มากมายเพราะคนอื่นมันจะไม่หวังดีกับเราเท่ากับครอบครัวของเรา
อืม ครับ
มีอะไรก็ครอบครัวของเรานี่แหละจะช่วยกัน
อืม ครับ
ให้แชร์กันให้ยกย่องสรรเสริญซึ่งกันและกันไม่นอกใจกัน
อืม อืม อืม
ไม่หาว่าคนนั้นผิดคนนี้ถูกไม่เอา
อืม
เราต้องหาต้นเหตุหาที่ปัญหา
ครับ
ปัญหามันเกิดจุดไหนเราจะแก้ไขจุดนั้นร่วมกัน
อืม
ถึงจะอยู่กันได้ยืดยาว
ครับ
ประมาณนั้น
อืมแล้วปัญหาเรื่องการเงินนะครับหลวงปู่ฮะ
การเงิน อยากจะมีเงินอยากจะรวยหนึ่ง
อืม ครับ
ปู่ก็มีคาถาให้อยู่
อืม
มันก็เป็นอุบายแหละเนาะ
ครับ
แต่ของที่เอาจากหลวงปู่ไปนี่นะหนึ่งห้ามทะเลาะกัน
อืม
เวลาขายของนี่นะ เปิดร้านปุ๊บห้ามทะเลาะกันห้ามดุด่ากันห้ามว่ากันหน้าบึ้งหน้างอไม่ได้ขายไม่ได้วันนั้น
อืมครับนะฮะ
ต้องใจดียิ้มตลอดถ้าคนเรามันใจดีอะไรมันก็จะดีขึ้นนะ
อ๋อ อ๋อฮะ
การเงินมันก็ค่อยจะดีมาเรื่อยๆเป็นอุบายอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อฮะ ครับอืม
ถ้าสมมุติว่าเรากำลังขายของดีๆไอ้ลูกค้าเดินมาเห็นเราทะเลาะกันอยู่เขาไม่เข้านะร้านเขาต้องเดินผ่าน
อืม อ๋อฮะ
ใช่ไหมล่ะเงินมันก็ไม่มา
ครับ ครับ
ถ้าเราใจดีทำอะไรดีลูกค้ามาเงินมันก็มา
อืม
ในเมื่อมันมาเรื่อยๆขออย่างเดียวอย่าไปเล่นการพนันอย่าไปนอกใจกันไปเที่ยว
ครับ อืมอืม
รู้จักประหยัด
รู้จักประหยัด
ใช่
อืมหมั่นทำมาหากิน
อดทนประหยัด ใช่ตรงนี้รวย
อ๋อ อ๋อ
รับรองไม่ต้องพึ่งใคร
<laughs> ฮะ
ความจนมันกลัวคนขยันนะ
โอ้ฮะความจนกลัวคนขยันเนาะ
ใช่
อ๋อครับ
ถ้าคนขยันนี่ความจนมันจะไม่เข้ามาใกล้
โอ
อันนี้เป็นสัจธรรมอยู่นะ
้ ฮะฮะฮะหลวงปู่ขอพรญาติโยมหน่อยฮะ
ท้ายนี้ก็ขอให้ญาติโยมผู้ได้ฟังได้ยินในเทปนี้ในนี่ก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญก็อย่างที่หลวงปู่บอกนี่เนี่ยอยากจะรวยต้องประหยัดขยัน
อืม
อดทน มีความซื่อสัตย์ต่อกันและกันทั้งครอบครัวทั้งหน้าที่การงาน ทุกอย่างก็จะไปได้ดีขอให้มีแต่ความสุขความเจริญมีเฮงเฮงรวยรวยนี่แหละขุนแผนของโยมที่ท่านมานี่นะอย่าลืมฝากด้วยกันแล้วกันนี่สุดยอด
ครับ
เจริญพร รวยรวยเฮงเฮงเฮง รวยอยู่แล้วให้รวยกว่าเก่า